สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรา มาทำงานกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันนี้วันนี้พาเดี๋ยววันพามาทำงานด้วยนะคะ ก็คือตอนนี้โรงเรียนปิด นะคะ แล้ววันก็ตอนนี้เรามาช่วย น้องอีกที่หนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ดีใจกับเราด้วยแล้วทำงานอีกวันเดียวเราจะไปเที่ยวแล้ว เราจะไปชาร์จแบตกันแล้วนะคะ ทุกคนเราจะไปชาร์จแบตกันแล้ว ก็เดี๋ยววันนี้ วันจะพยายาม ถ่ายช่วงตอนที่เพื่อนๆขัดพื้นหรืออะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวเราวันจะเอามาลงให้ดูว่า ตอนเวลาโรงเรียนปิด คนทำงานทำความสะอาดเขาทำอะไรกันนะคะ เดี๋ยววันจะพยายามลงให้ดูนะขัดของที่ทำงานเรานะเครื่องขัด อันนี้เครื่องขัดพื้น นี่นะคะ แล้วนั่นเครื่องดูดน้ำ ที่เรา พอเรา ขัดพื้นเสร็จแล้วแล้วนั่นก็คือเครื่องดูดน้ำนะคะทุกคน แล้วก็ตัวนี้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 เราใช้ทำความสะอาด พวกอ่างล้างมือพวกห้องน้ำตัวนี้ดีมากอยากซื้อไปใช้ที่บ้านเลย นะคะทุกคนนี่งานพรุ่งนี้ค่ะทุกคนที่เราจะต้องทำพรุ่งนี้ ห้องน้ำสามห้อง ห้องตัวนู้นอีกห้องหนึ่งสี่ห้าห้องนะคะงานพรุ่งนี้เราก็พื้นห้องน้ำนะคะอันนี้คือเครื่องที่สำหรับทำความสะอาดนี่มันเป็นเหมือนแบบใช้น้ำร้อนนะคะแล้วเขาก็จะล้างทำความสะอาดนะคะมันแบบว่าสะอาดมากแบบว่าอยากมีเครื่องแบบนี้ไว้ที่บ้านเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ นี่นะคะ เนี่ยนะ จะล้างอย่างนี้เลยนะคะ ขออภัยเสียงมันจะดังนิดนึงนะคะแต่ว่าวันจะทำให้ดูเฉยๆนี่นะคะแล้วก็เราก็จะใช้เป็นน้ำร้อนนะคะ ล้างทำความสะอาดอันนี้เดี๋ยวเราก็จะล้างทั้งหมดเลยนะคะทุกคน นะคะ วันนี้ มาล้างห้องน้ำนะคะ ห้าห้องนะคะ <coughs> แล้วเดี๋ยวถึงจะไปช่วยเพื่อนๆฝั่งทางนู้นนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาตามดูค่ะว่าวันนี้วันจะทำไปได้กี่ห้องนะคะทุกคน ครับเรามาเจอกันค่ะ ล้างดูดน้ำเสียออกนะคะ ดูดน้ำที่เราขัดเครื่องเสร็จแล้วออกดูดน้ำที่เราขัดพื้นเสร็จแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยววันกำลังจะล้างพื้นกันนะคะ พอล้างพื้นเสร็จแล้วเราถึงจะเคลือบน้ำยาค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เรามาดูหัวหน้าเราทำงานค่ะ นายใหญ่ซีฟาร์มอีคลิปดันวาใหญ่คำออแซมินเชเฟนยอกเบอร์ แซไดบาลาบักอีเกดะ
Det er ingen problem for meg, kjære.
ไหนเต่าใหญ่บาลาซีฟราเฟอร์
Det går fint.
ที่เราเคลือบเสร็จแล้วนะคะทุกคน ห้องที่เราเคลือบน้ำยาเสร็จเรียบร้อย นี่เราต้องรอแห้งกว่านี้ถึงเราถึงจะขนของใส่ได้นะคะทุกคน นี่นะคะ นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะขนของพวกนี้เข้าไปในห้องค่ะ นี่นะคะ ที่เราขนออกมาแล้วก็จะขนเข้าไปนะคะทุกคน นี่แหละค่ะ งานช่วง Summer <laughs> งานช่วง Summer ที่เราต้องทำของเรา